เราจะหันมาว่า
เอาละครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพ เรามาเจอในช่วงฤดูกาลที่ดอกไม้นามพระราชทานกำลังเบ่งบานออกดอก มีหลากหลายอย่างมาก ดุสิตามณีเทวา จรัสจันทร และอื่นๆ ซึ่งจำได้ไม่ครบ แต่ทั้งลานหินนี่ครับ ตั้งแต่นู้น ใช่ทั้งนั้น แล้วมันก็ขึ้นไปถึงฝั่งโน้นอีกครับ แล้วก็มันยังไม่บานเต็มที่ มันกำลังแรกแย้ม อย่างดอกสีขาวเนี่ยผมก็จำชื่อไม่ได้ ดอกกระดุม กระดุมเงินย่าบัวเนี่ย มันกำลังจะบาน แล้ววันนี้วันที่ 2 พฤศจิกายน ถ้าท่านมาภายใน 2 สัปดาห์เนี่ย 2-3 สัปดาห์เนี่ย จะเป็นไฮซีซั่นของภูผาด่างเลย เราไม่ต้องขึ้นภูผาด่างก็ได้ เรามาอยู่ใกล้ๆเนี่ย ซึ่งเส้นทางนี้นะครับ ขอให้เตรียมกล้องไว้ดีๆ แล้วมันไม่ไกล แทนที่ท่านจะเดินขึ้นภูผาด่าง บางคนอาจจะมาภูผาด่างแล้วครั้งหนึ่งก็ไม่จำเป็นต้องไปอีกครับ มาดูแถวนี้ครับ นี่มา close up ดูใกล้ๆนะครับ ระวังนะ นี่น้ำยังลื่นอยู่นะครับ มา close เข้าไปนี่ครับ เห็นไหมครับ มันสวยงาม มันเป็นดอกเล็ก แต่ว่ามันใหญ่ในจิตใจของเรา เต็มลานหินนี้ไปหมดเลยครับ สวยงามที่สุดเลย อยากจะบอกว่าใครไม่มาช่วงเวลานี้ก็จะเสียใจตลอดปีเลย เพราะว่ามันไม่ได้อยู่นานนะครับ ดอกไม้นี่เวลาหมดหน้าน้ำ น้ำซึมน้ำซับที่ไหลออกมาเนี่ย พอมันหมดช่วงนี้มันจะแห้ง แล้วเราก็จะเสียดายโอกาสนั้น ได้ภาพถ่ายที่คณะของเราถ่ายไป ถึงแม้จะสวยก็เป็นภาพถ่าย แต่ท่านมาดูด้วยสายตา ท่านจะเห็นและตราตรึงไปในดวงใจ มิรู้วาย อย่าลืมนะครับ หนาวนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นพฤศจิกาเนี่ย ไปจนถึงธันวาเนี่ย เป็นไฮไลท์ของภูผาด่าง มาเสพอากาศบริสุทธิ์ มาดูดอกไม้งาม และมาปฏิบัติธรรม ระหว่างเดินไปเนี่ย เราจะบำเพ็ญภาวนาพุทโธพุทโธไปด้วย สละกิเลสตัณหาอุปาทานออกไป ทุกข์โศกโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายก็จะหายสิ้นไป เหมือนผมเนี่ยอยู่บ้านเนี่ย เจ็บสะบัก เจ็บขา แต่พอเดินไปเดินมาเอาหายไปไม่รู้ตัว หวยก็จะถูกอีกนะ เมื่อกี้เนี่ย บ้า มาภูผาด่างแล้วผมมีโชคจริงๆ เดี๋ยวผมจะมาบ่อยๆ ขอบอก เกย <laughs> ขาด